คลิปเหล่านี้ที่คุณได้เห็นล้วนถ่ายมาจาก iPhone 15 Pro Max ทั้งสิ้น ซึ่งเป็นการถ่ายด้วย Apple Log และนำมาเกรดสีอีกทีหนึ่ง จะเห็นได้เลยว่าคลิปมันมีสีสันและ Dynamic Range ที่ดีกว่าคลิปที่ถ่ายมาแบบปกติ วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนถ่ายวิดีโอและเกรดสี Apple Log จาก iPhone 16 Pro และ iPhone 15 Pro กัน ขั้นแรกนะเราจะมาเข้าแอป Blackmagic Cam หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้เลย โดยอันดับแรกที่เราจะทำก่อนที่เราจะถ่ายเนี่ยก็คือเราต้องมาตั้งค่าไฟล์ต่างๆ ที่เราต้องการเลือกความละเอียดอะไรก่อนนะ แล้วก็กดเข้ามาตรงที่ setting ตรงนี้ อันนี้เมนูแรก อันแรก codec อันเนี้ยเรากดเข้าไปปุ๊บ เนี่ยแหละมันคือไฟล์ Apple ProRes ที่มันจะมีให้เราเลือก มันก็จะไล่ลำดับขนาดความใหญ่ไปเล็กตามนี้เลยนะ ซึ่ง ProRes ที่ผมใช้ส่วนใหญ่จะเป็น LT ไม่ก็ 422 แค่นี้พอ แล้วก็ต่อมา resolution นี่ตรงนี้ อันนี้คือความละเอียดนะ เราจะมาถ่าย 4K กัน อันนี้แล้วแต่คุณเลยนะครับว่าจะเลือกถ่ายเท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ที่สำคัญเลยก็คือ color space นี่ครับ อันนี้แหละมันคือ Log ที่ผมพูดถึงนี่ครับ ผมก็เลือกเอาไว้แล้วนะว่าเป็น Apple Log HDR ตอนแรกเนี่ยมันจะกดไว้เป็น REC 709 ก็คือไฟล์ปกติทั่วไปที่เราถ่ายวิดีโอกันเดี๋ยวผมลองเลือก REC 709 ให้ดูนะ ปุ๊บ กดไป ปุ๊บ เนี่ย มันก็จะเป็นสีวิดีโอปกติที่แบบเราถ่ายกัน ไม่ได้มีการเก็บ Dynamic Range แบบพิเศษอะไรนะเดี๋ยวผมลองเป็น Apple Log ปุ๊บ กด Camera ดู เนี่ยครับ สีมันจะดูจืดๆอย่างนี้ไม่ต้องแปลกใจนะ เนี่ยแหละคือ Log ที่มันต้องทำให้สีจืดอย่างเงี้ย เพื่อที่ว่ามันจะทำให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยเก็บ Dynamic Range ได้กว้างขึ้น กลับไปที่ Setting เราเลือก Apple Log แล้วเรียบร้อย แล้วก็มาดูที่ LUT อันนี้ก็สำคัญ ตัว LUT เนี่ยที่เราจะใช้กันคือมันจะเป็น LUT ที่แปลงจาก Apple Log สู่ REC 709 ที่ผมให้ดูกันไป ถ้าเราไม่มี LUT เนี่ย ตอนเราถ่ายเราก็จะเห็นเป็นแบบสีจืดๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม บางทีเราก็จะคิดไม่ออกว่าแบบ เอ้ย สีมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย ไปโหลดกันได้ เรากลับมาดูที่หน้า LUT นะ แล้วก็กดเปิด Display LUT เลย พอเปิด Display LUT ปุ๊บ มันก็จะใช้ LUT ที่เราเลือกไปนั่นเอง กดมาดูที่ Camera นี่ไง จากสีจืดๆตุ่นๆที่เราเห็นกันไป ตอนนี้มันก็จะเป็นสีแบบปกติที่เราโชว์ให้ดูก่อนหน้านี้แล้วนะ แต่ตอนที่เราถ่ายไปอ่ะมันก็จะไม่ได้เป็นสีนี้นะ มันก็จะเป็นสีตุ่นๆแบบที่เราเห็นไปก่อนหน้านั้นแหละ อันนี้มันแค่ดูเป็นมอนิเตอร์เฉยๆดูเป็นตัวอย่างว่าแบบถ่ายมาแล้ว สีปกติมันจะเป็นยังไงนะ เพื่อให้เราง่ายต่อการถ่ายนั่นเอง ส่วนเมนูอื่นๆมันก็ไม่มีอะไรแล้ว หลังจากที่เรามั่นใจแล้วว่าเราตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยดี และเราวัดแสงมาถูกต้อง วัด white balance มาถูกต้องแล้ว เราก็กดถ่ายเลย หลังจากถ่ายกันไปแล้ว เรามาที่เรื่องการเกรดสีกันบ้างดีกว่า โดยโปรแกรมที่เราจะใช้ในการเกรดสีกันในครั้งนี้เนี่ยก็คือ davinci Resolve นั่นเอง ผมว่า davinci Resolve เนี่ยมันเป็นโปรแกรมฟรีที่ตัดต่อและทำสีได้ดีที่สุดแหละ พอโหลดแล้วติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็เข้าโปรแกรมกันมาเลย เราก็กดเข้าไปที่หน้า Color Page นี่ครับ อันนี้คือจะเป็นหน้าที่เราเอาไว้ทำสีนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มจากศูนย์ให้เลย ผมจะสอนเกรดสีแบบขั้นเบสิกไปก่อนนะ อ่ะ เรามาลองดูกันเลย เดี๋ยวผมจะรีเซ็ตไปให้หมดเลย node เนี่ยจริงๆมันก็คล้ายๆ layer แหละ แค่ว่ามันเปลี่ยนจากแนวตั้งเป็นแนวนอน เดี๋ยวผมจะลองสร้าง node ให้ดูนะ ถ้าแบบเบสิกเลยก็คือคลิกขวา add node แล้วก็ add serial เนี่ย node ก็จะมาแล้ว หรือถ้าเป็นคีย์ลัดก็กด alternate S มันก็จะกดสร้าง node ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย ซึ่งเนี่ย node ซ้ายสุดถ้าเทียบกับ layer มันก็คือ layer ล่างสุดนั่นเอง node ขวาสุด ถ้าเทียบกับ layer มันก็คือ layer บนสุด ถ้าเราทำอะไรที่ node ขวาสุดเนี่ย มันก็จะไปทับ node ซ้ายสุด ซึ่งในการเกรดสีใน davinci เนี่ยเราควรจะต้องสร้าง node มาเยอะๆ เพราะอะไร เพราะว่าเราจะแยกเลยนะครับว่า node นี้เราไว้ปรับแสง node นี้เรามาปรับสี node นี้เราใส่ตัว convert node นี้ใส่เอฟเฟกอะไรเงี้ย การแยก node แต่ละ node ทำแต่ละอย่างเนี่ย มันจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น เราจะแยกออกได้ง่ายขึ้นว่าแบบอ๋อ node นี้เป็นของส่วนนี้ ถ้าเราอยากไปแก้ไขส่วนนี้เราต้องไป node นี้นะ อยากแก้ไขส่วนนี้เป็น node นี้นะ เนี่ยเราจะแยกได้ง่ายขึ้น เราก็เลยต้องสร้าง node หลายๆ node มาเอง อ่ะพอเรารู้พื้นฐานเบื้องต้นกันระดับหนึ่งแล้ว เรามาเริ่มเกรดกันเลยดีกว่า ขั้นแรกให้เราเปิดหน้าต่างเอฟเฟกขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาหาเอฟเฟกที่ชื่อว่า Color Space Transform ไอตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ทำให้เราแปลง Log ต่างๆ กลายเป็น REC 709 ได้ ก็คือแปลงจากสีตุ่นๆ ให้เป็นสีแบบปกตินั่นเอง ซึ่งเราก็จะเห็นว่าแต่ตรงเนี้ยมันจะมีคำว่า input color space input gamma อะไรเงี้ย ไอตรงส่วน input เนี่ยมันก็คือไฟล์ที่เราถ่ายมานั่นเอง ซึ่งเราต้องรู้นะว่าเราถ่ายเป็น color space อะไรมา ถ่ายเป็น gamma อะไรมา ซึ่ง gamma เรารู้ชัวร์แล้ว เราถ่ายมาเป็น Apple Log เนี่ยมันก็มีให้เลือกเลย Apple Log ตามนี้เลย แล้วก็กดเลือกไป นี่ พวก contrast พวก exposure อะไรมันกลับมาแล้วนะ เนี่ยดู palette ได้เนี่ย แสงเสริงอะไรมันขึ้นมาแล้ว แล้วก็ตัว shadow มันก็ลงมาแล้ว หลังจากเราเลือก input gamma ไปแล้ว เราก็มาเลือกที่ color space ต่อ มันก็คือเป็นเรื่องของสีนั่นเอง ซึ่ง color space ของตัว Apple Log เนี่ย มันจะคือ REC 2020 นะ ปึ๊บ เนี่ยสีสันมันก็จะเริ่มกลับมาประมาณนึงด้วย ส่วน output color space ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรก็ได้ครับ ใช้ตาม timeline ไปเลย ส่วนใหญ่ timeline มันก็ตั้งมาเป็น REC 709 ให้แล้วทำแบบง่ายๆครับ อันนี้แค่นี้สีมันก็กลับมาประมาณนึงแหละ นี่ให้ดู อันนี้ผมปิด node นะ เปิด node เนี่ยเห็นปะสีกลับมาเป็นปกติเลย แต่เราก็จะเห็นได้ว่าที่เราถ่ายมา เอ้ย มันอาจจะดูสว่างไปนิดนึง อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ แต่สำหรับผมผมมองว่ามันดูสว่างเกินไปหน่อย เราก็จะมาที่ node แรกนะ อันนี้ต้องจำไว้เสมอนะว่า การปรับสีปรับแสงอะไรอย่างเงี้ย เราควรจะมาแก้ไข ใน node ก่อนหน้าที่จะเป็น Color Space Transform นะ เพราะว่าถ้าเราไปแก้ไขด้านหลังเนี่ย มันคือการไปแก้ไขหลังจากที่มันปรับสีมาแล้วอะ่ะ มันก็จะปรับแสงได้ไม่เต็มที่ ปรับสีได้ไม่เต็มที่นะ เพราะว่าไม่ใช่เนื้อไฟล์ที่แท้จริงของมันแล้ว ถ้าเปรียบเทียบนะมันเหมือนกับปรุงเนื้อตอนสุกกับปรุงเนื้อตอนดิบอะถ้าเราไปแต่งสีหลัง node ที่เป็น Color Space Transform อะมันก็เหมือนกับเราปรุงเนื้อตอนสุกอะสิ่งที่เราปรุงไปมันก็ไม่ได้เข้าเนื้อใช่ไหมมันก็อยู่แค่รอบๆเนื้อ แต่ถ้าเรามาแต่งสีปรับแสงใน node ก่อนหน้า Color Space Transform อะมันเหมือนกับเราปรุงเนื้อตอนดิบอะพวกเครื่องปรุงที่เราปรุงเข้าไปมันก็จะเข้าเนื้อมากยิ่งขึ้น ประมาณนี้ครับ ซึ่งอย่างแรกที่ผมจะทำเนี่ยก็คือการใส่ LUT เลย ผมจะเริ่มจากการใส่ LUT ก่อนเลย แล้วค่อยไปปรับทีหลัง ซึ่งการใส่ LUT เนี่ยเราต้องใส่ LUT หลังตัว Color Space Transform นะ แล้วก็มาดูที่หน้า LUT ตรงนี้เลย ซึ่ง LUT เนี้ยเป็น LUT ฟรีนะ ผมได้มา เดี๋ยวผมจะแจกไว้ใน description เหมือนกัน แล้วก็วิธีการลง LUT เราก็กดคลิกขวาตรงเนี้ยกด Open File Location แล้วเราก็ลากโฟลเดอร์ LUT มาลงตรงนี้เลย ง่ายๆ ลากเสร็จปุ๊บ กด refresh มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะ ผมก็จะใช้ตัวนี้นะ 70 CGC LUT มาดูที่ตัวนี้ Look LUT ซึ่งคุณก็เลือก LUT ได้เลย ถ้าคุณเจอ LUT ที่ชอบแล้วคุณก็แค่หยิบอันนี้มาลากใส่ ปึ๊บ node ที่เราเลือกไว้เนี่ย มันก็จะติดขึ้นมาเลย แต่ถ้าแบบรู้สึกว่าแบบ เอ้ย มันแรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เรามาที่ตรงเนี้ย ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เรามาที่ตรงหน้าต่างนี้ นี่ ชื่อหน้าต่างว่า key นะ มันก็จะเป็นตัวเหมือน opacity อ่ะ เนี่ย ให้เรามาปรับที่ key output ตอนแรกมัน 1 ใช่ไหม ถ้าเราปรับ 0.5 เห็นไหม LUT ที่เราใส่ไปมันก็จะลดลง 0.2 มันก็จะยิ่งลดลง มันก็คือตัวปรับ opacity ของ node นั่นเอง อ่ะ 0.8 ผมว่ากำลังโอเค ถ้าเรามี LUT เนี่ย มันก็จะช่วยย่นเวลาเราได้เยอะ เนี่ย บางทีเนี่ยเราถ่ายมาดีจริงอ่ะ ใส่ LUT แค่เนี้ยจริง ๆ ก็ใช้ได้แล้วนะ ก็จบแล้วนะ เออ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะปรับนิดนึง เพราะว่าผมรู้สึกว่า contrast มันยังเยอะเกินไป ผมจะไม่ชอบ contrast เยอะขนาดนี้ แล้วก็มาปรับที่ node แรกนะ ซึ่ง node แรกเนี่ยผมจะใช้เป็น node ในการปรับแสงนะ ซึ่งตัวที่ผมชอบใช้ปรับแสงก็คือตัว curve นั่นเอง หรือจริงๆคุณถ้าเกิดคุณถนัดพวกนี้ก็ใช้พวกนี้ก็ได้นะครับ ไม่ติด ก่อนที่เราจะมาปรับ curve กันเนี่ย ให้มาติ๊กจุด 3 จุดตรงนี้ก่อนปุ๊บ แล้วให้เปิด editable spline ตัวนี้มันคืออะไร มันคือตัวนี้เลย มันคือเส้นที่จะทำให้เราปรับ curve ได้แบบ smooth ยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นนะ ช่วงนี้ถ้าเกิดเราจะปรับช่วงสว่าง แล้วก็มาคลิกข้างบน แล้วก็ปรับตรงนี้ ซึ่งผมก็จะใช้ประมาณนี้นะ เนี่ยผมรู้สึกว่าหลักๆเลยตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันช่วง shadow มืดเกินไป สว่างเลยผมโอเคแล้วประมาณนี้ปุ๊บ shadow มันมืดเกิน ปรับขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ช่วงที่มืดที่สุดตรงเนี้ยเราสามารถดึงขึ้นมาได้นะปุ๊บดึงขึ้นมาตรงเนี้ย shadow มันก็จะถูกดึงขึ้นมาเห็นไหมตามภาพเลยเราดูสว่างไปแล้วก็ปรับลงเฮ้ยมืดไปเปล่าแล้วก็เลื่อนขึ้นมาตรงนี้ ส่วนที่มืดที่สุดมันมืดไปใช่ไหมขึ้นมาอีกเราลองปรับดูตามที่เราชอบอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นไหม contrast มันก็จะน้อยลง เห็นไหมก่อนหน้านี้ปุ๊บผมปิด node แรกไปนะ เห็นไหมมืดหมดเลย ตรงนี้มืดมืดมืดพอผมเปิดปุ๊บเนี่ย โซน shadow มันถูกดึงขึ้นมาแล้ว อันนี้คือการปรับแสงที่ผมแบบโอเคสำหรับผมนะ ผมชอบประมาณนี้เลย ปรับ shadow ขึ้นมานิดนึง เนี่ยประมาณเนี้ย แล้วแต่คนชอบนะ ชอบแบบไหน ปรับได้หมดเลย ส่วน node นี้ก็เอามาไว้ปรับสีนะ เนี่ยถ้าเราดูว่าแบบสีหลักที่เราใส่ไปมันเขียวเกินไปเปล่า แล้วก็มาปรับ tint เติมชมพูเข้าไป ใส่เลขเพิ่มมันก็จะเป็นการเติมชมพูเข้าไป ดูภาพนะครับ เห็นไหม เห็นไหม พอเติมชมพูเข้าไปเขียวมันก็จะลดลงนะอันเนี้ยเติมเข้าไป5อยากให้มันเหลืองหน่อยไหมหรือว่าฟ้าหน่อยแล้วก็มาปรับตรง temp นะครับเนี่ยถ้าเราเพิ่มไปมันก็จะเป็นโทนเหลือง ถ้าเราลดก็เป็นโทนฟ้า ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลย แต่ผมส่วนตัวผมโอเคกับ temp เดิมอยู่แล้ว กับ tint เดิมผมก็โอเคอยู่แล้วให้มันติดเขียวหน่อย แต่ประมาณเนี้ยหรือถ้าแบบว่าเอ้ยสีมันยังไม่สดพอหรือ มันสดเกินไปแล้วก็มาปรับตรง sat ได้นะเนี่ยเราแต่ปรับ sat ขึ้นสีก็จะสดขึ้น ปรับ sat ลงสีก็จะ สดน้อยลงนะ สมมติปรับไปสัก 55 ให้สีสดขึ้นหน่อยเนี่ยมันก็จะสดขึ้นแล้ว สมมุติเราพอใจแล้วทั้งสีทั้งแสงเนี่ยจบแล้วเกรดง่ายๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ่ายมาโอเคแล้วถ่ายมาดี มันก็เกรดแค่นิดเดียวอย่างที่ผมบอก ซึ่งที่ผมบอกไปว่าต้องถ่ายมาให้ดีก่อน มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะ ผมก็จัดไฟแบบง่ายๆเลย ไฟหลักหรือ key light นะครับผมยิงมาจากทางขวา เนี่ยไฟมันอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ยิงมาทางซ้าย เนี่ยยิงมาหาตรงนี้ นะครับผมเป็นไฟถูกๆด้วยนะ ไฟสตูดิโอ Shopee อ่ะ1,000เอง ไม่ได้ใช้ไฟแพงอะไรเลยนะ แล้วฝั่งนี้เห็นสีแดงๆตรงนี้ไหมครับ มันก็เป็นไฟสีเหมือนกัน ของอันนี้ของ Ulanzi นะ ถูกเหมือนกัน หลักร้อย ยิงมาจากทางซ้ายเข้ามาตรงนี้ แค่นั้นเลย แล้วผมมา create rim light ด้วยการมาวางอยู่ที่หน้าจอคอม ผมก็เปิดคลิปจากหน้าจอคอมที่มันมีแสงออกมา แสงจากหน้าจอคอมมันก็มากระทบตรงนี้ กลายเป็น rim light เพิ่มความเด่นขึ้นมา อันนี้คือมีแหล่งแสงอยู่ 3 แหล่งเลยนะ หลังจากได้ดูวิธีกันไปแล้ว ผมหวังว่าจะเป็นหนึ่งในตัวช่วยสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นในการถ่าย Log และเกรดสีกัน เพราะจริงๆที่ผมสอนไปมันก็ไปปรับใช้กับกล้องใหญ่ได้เหมือนกันนะ แทบไม่ต่างกันเลย ผมอยากให้มี mindset หนึ่งไว้เสมอเลยก็คือ ฝีมือต้องมากกว่าอุปกรณ์ทำไมต้องมี mindset นี้ ผมมองว่ามันจะทำให้เรามีความคิดที่เปิดกว้างมากขึ้น จะทำให้เราไม่มัวแต่คิดว่า เฮ้ย เราทำให้สวยๆแบบคนอื่นไม่ได้หรอก เพราะเราไม่มีกล้องดีๆ ไม่มีไฟดีๆ ไม่มีอุปกรณ์ดีๆ อย่างนั้นอย่างนี้ ถ้ามีความคิดแบบเนี้ย มันก็แพ้ตั้งแต่คิดแล้ว ถูกไหม แต่ถ้าเรามี open mindset เราจะคิดขึ้นมาเสมอว่า เออ เราจะทำยังไงให้ทำได้แบบนั้นกับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ เรามีงบซื้อไฟมาแค่ดวงเดียว แต่ซีนนี้ต้องใช้ 2 ดวง ทำยังไงจะพอทดแทนไฟอีกดวงได้ ลองใช้ reflect ไหม หรือใช้แสงจากหน้าจอทีวี หน้าจอคอม เป็นแหล่งแสงอีกจุดไหม ถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองแต่แรก เราก็จะมีความ create ในการสร้างสรรค์ผลงานมากขึ้น รู้จัก DIY รู้จักพลิกแพลงมากขึ้น ผมแนะนำนะให้ลองไปดูคลิปฝรั่งคลิปหนึ่งที่เขาเอามือโปรแต่ว่าใช้กล้องถูกมาเจอกับมือใหม่ แต่ใช้กล้องแพง เพราะผลลัพธ์ที่ออกมาคือมือใหม่สู้มือโปรไม่ได้เลย แม้มือโปรจะใช้กล้องที่ถูกหรือแย่กว่าก็ตาม เพราะสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ฝีมือของคนหลังกล้อง ว่าจะทำให้ภาพที่อยู่ตรงหน้าออกมาสวยได้แค่ไหนนั่นเอง ต้องให้ฝีมือเราเกินอุปกรณ์ ไม่ใช่ให้อุปกรณ์มาจำกัดฝีมือเรา ถ้าฝีมือเรามันถึง limit ของอุปกรณ์นั้นแล้ว อยากยกระดับมากกว่านี้ ก็ค่อยไปเอาอุปกรณ์เพิ่มก็ได้ครับ